สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีประเด็นข่าวสารที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการสู้รบของกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายทั่วตะวันออกกลางหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับที่กำลังห้ำหั่นกันไม่หยุดใส่กันไม่ยั้งทั้งเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลระเบิดทำลายบ้านของผู้ก่อการร้ายชาวปาเลสไตน์หัวรุนแรงที่เคยเล่นงานประชาชนชาวอิสราเอลเสียหายยับเยินระเบิดแตกกระจายและกองทัพอิสราเอลเริ่มถอนกำลังออกจากฉนวนกาซาบางส่วนแล้วตามแผนการหยุดยิงที่ตกลงกันทั้งสองฝ่ายที่ให้ฮามาสปล่อยตัวประกันทั้งหมดออกมาและพบชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาทางตอนใต้อพยพขึ้นทางเหนือจำนวนมากหลังจากที่กองทัพอิสราเอลเริ่มถอนทัพออกจากพื้นที่บางส่วนเหตุการณ์ที่กล่าวมาจะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมกันครับ เมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีข่าวสงครามการสู้รบของกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายทั่วตะวันออกกลางหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกนั้นเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลนะครับยังคงปฏิบัติการกวาดล้างกลุ่มก่อการร้ายทั่วประเทศอิสราเอลและรอบประเทศอิสราเอลอย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อกวาดล้างภัยคุกคามที่มาทำร้ายประชาชนชาวอิสราเอลและทหารอิสราเอลให้ได้ ซึ่งงานนี้กองทัพอิสราเอลได้ไล่ล่าบ้านของผู้ก่อการร้ายที่เคยเล่นงานทหารอิสราเอลและประชาชนชาวอิสราเอลนะครับที่ตามนโยบายของกองทัพอิสราเอลหากใครก็ตามที่เป็นชาวปาเลสไตน์หัวรุนแรงที่ทำร้ายประชาชนชาวอิสราเอลหรือทหารอิสราเอลจนเสียชีวิตจะตามมาเล่นงานบ้านของคนเหล่านั้นถึงแม้ว่าจะถูกจับหรือถูกปลิดชีพไปแล้วก็ตามนะครับอย่างภาพเหตุการณ์นี้ที่กองทัพอิสราเอลระบุในถ้อยแถลงว่ากองกำลังป้องกันอิสราเอลหรือ ไอ ดี เอฟ ได้ทำลายบ้านของผู้ก่อการร้ายชาวปาเลสไตน์คนที่สองจากทั้งหมดสองคนที่ก่อเหตุยิงในกรุงเยรูซาเล็มเมื่อเดือนกันยายนซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตมากถึงหกคนในเหตุการณ์นั้นตามที่กองทัพอิสราเอลกล่าวไว้โดยกองกำลังป้องกันอิสราเอลระบุว่าเมื่อคืนนี้นะครับกองกำลังได้ปฏิบัติการในพื้นที่เมืองกาตัญญาในเขต West bank ใกล้กับเมืองรามันลาและได้ทำลายบ้านของนายโมฮัมเหม็ดทาฮาวัย ยี่สิบเอ็ด ปีลง โดยทหารนั้นเป็นผู้ลงมือโจมตีที่เมืองรามอสจังซันนะครับในกรุงเยรูซาเล็มเมื่อวันที่ หก กันยายนพร้อมด้วยมูทานาอัมโรอายุ ยี่สิบ ปีจากเมืองคูเบอีบาที่อยู่ใกล้เคียงซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นผู้ก่อการร้ายทั้งสองคนที่กล่าวมาก็ถูกวิสามัญนะครับหลังจากที่ก่อเหตุชั่วร้ายดังกล่าวอันนี้นะครับอิสราเอลตามนโยบายของพวกเขาก็คือต้องทำลายบ้านของผู้ก่อการร้ายที่เคยสังหารชาวอิสราเอลหรือทหารอิสราเอลนะครับจึงนำมาสู่การทำลายบ้านของพวกเขาทั้งสองคนภายในที่สุดซึ่งบ้านของผู้ก่อการร้ายอีกคนถูกทำลายโดยกองกำลังป้องกันอิสราเอลแล้วนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมาเลยนะครับและมาวันนี้ก็มาทำลายบ้านของผู้ก่อการร้ายคนที่สองนะครับตามภาพวิดีโอที่ปรากฏที่หน่วยวิศวกรการสู้รบของกองทัพอิสราเอลมาเจาะผนัง บ้านอาคารของผู้ก่อการร้ายก่อนที่จะมีการติดตั้งระเบิดนะครับพื้นที่ดังกล่าวและจุดชนวนระเบิดทำลายบ้านอาคารแห่งนี้จะทำให้ระเบิดเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีในที่สุดครับโดยบ้านของผู้ก่อการร้ายก็ดูเหมือนว่าหลังใหญ่มากอยู่พอสมควรครับพี่น้องซึ่งชาวปาเลสไตน์หัวรุนแรงอายุแค่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองปีก็มีบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้นะครับแต่สุดท้ายในเมื่อเอาไปก่อการร้ายทำร้ายประชาชนชาวอิสราเอลก็ถูกกองทัพอิสราเอลตามมากวาดล้างแบบนี้ระเบิดทำลายทิ้งแบบนี้เสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีไปในที่สุดนะครับเสียหายหรือถูกทำลายตามเจ้าของบ้านไปที่ไปทำร้ายประเทศอิสราเอลก่อนสุดท้ายไปให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวและข่าวต่อมานะครับก็เป็นข่าวดีที่มีการตกลงหยุดยิงกันได้ระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซานะครับที่อิสราเอลนั้นมีมติอนุมัติหยุดยิงและเริ่มถอนทัพออกจากฉนวนกาซาแล้วเพื่อให้ฮามาสนั้นปล่อยตัวประกันที่จับตัวไปออกมาทั้งหมดนะครับที่หลังจากที่สู้รบกันยืดเยื้อมานานในที่สุดก็มีสัญญาณแห่งความหวังริบหรี่ขึ้นเหนือฉนวนกาซานะครับเมื่อคณะรัฐมนตรีอิสราเอลได้ลงมติสำคัญอนุมัติแผนการหยุดยิงและแลกเปลี่ยนตัวประกันกับกลุ่มก่อการร้ายฮามาสโดยแผนนี้เป็นข้อตกลงระยะแรกที่ได้รับแรงผลักดันอย่างหนักจากสหรัฐอเมริกาโดยการอนุมัตินี้นะครับนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญบนพื้นดินเพราะมีรายงานว่ากองทัพอิสราเอลได้เริ่มถอนกำลังพลออกจากพื้นที่บางส่วนโดยเฉพาะอย่างยิ่งการถอนทหารออกจากถนนสำคัญอย่างระเบียงเนสซาลิมที่เคยใช้แบ่งแยกฉนวนกาซาเหนือและใต้การถอนกำลังนี้ทำให้อิสราเอลบรรลุข้อตกลงสำคัญตามที่ฮามาสเรียกร้องในเบื้องต้นและทำให้เท่านั้นขณะที่ฝ่ายอิสราเอลยังคงยืนกรานว่าพวกเขาจะยังคงกำลังทหารไว้ในพื้นที่ยุทธศาสตร์บางแห่งต่อไปเพื่อรับประกันความมั่นคงหลังสิ้นสุดสงครามเต็มรูปแบบซึ่งเป็นประเด็นที่ยังขัดแย้งกับข้อเรียกร้องของกลุ่มก่อการร้ายฮามาส โดยอย่างไรก็ตามนะครับการอนุมัติและเริ่มกระบวนการหยุดยิงนี้ได้จุดประกายความหวังครั้งใหญ่ในภูมิภาคแม้ว่าเส้นทางสู่สันติภาพที่แท้จริงจะยังคงเต็มไปด้วยอุปสรรคก็ตามโดยการเดินหน้าตามข้อตกลงหยุดยิงในครั้งนี้จะนำไปสู่การเจรจาในระยะต่อไปได้สำเร็จหรือไม่และปัญหาที่ดินในพื้นที่ยุทธศาสตร์จะได้รับการแก้ไขอย่างไรต่อไปก็เป็นเรื่องที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากนะครับแต่วันนี้กองทัพอิสราเอลก็ได้ถอนทหารออกจากพื้นที่ฉนวนกาซาจำนวนบางส่วนแล้วนะครับพี่น้องตามภาพวิดีโอที่ปรากฏที่สื่อของอิสราเอลเผยแพร่ได้รายงานไว้นะครับว่าพวกเขาทำตามข้อตกลงสันติภาพที่มีสหรัฐอเมริกาเจรจาเป็นตัวกลางจริงๆนะครับพี่น้องที่ขนทั้งรถถังรถบรรทุกยานพาหนะเกี่ยวกับทหารนะครับออกจากพื้นที่ฉนวนกาซารวมถึงปล่อยให้รถ ยู เอ็น นะครับเข้าไปช่วยเหลือฉนวนกาซาชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซา ได้อย่างเต็มที่นะครับพี่น้องตามภาพวิดีโอที่ปรากฏก็ต้องจับตาดูการตกลงหยุดยิงครั้งนี้จะดำเนินการได้ไกลแค่ไหนแต่ที่แน่มีความหวังเกี่ยวกับตัวประกันที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสจับตัวไปนะครับหลังจากที่ถูกจับตัวไปมากกว่าสองปีกว่าแล้วนะพี่น้องพวกเขาจะอยู่อย่างไรกันบ้างตอนนี้แต่ก็ขอให้พวกเขาปลอดภัยออกมาจากอุโมงค์ใต้ดินที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสจับตัวไปกันทุกคนด้วยนะครับและหลังจากที่กองทัพอิสราเอลถอนทัพออกจากฉนวนกาซาตอนเหนือบางส่วนนะครับพี่น้องก็มีชาวปาเลสไตน์จำนวนมากที่ตอนแรกถูกกองทัพอิสราเอลประกาศให้อพยพไปทางตอนใต้นะครับและพอทหารอิสราเอลถอนทัพออกจากพื้นที่ทางเหนือบางส่วนทำให้ประชาชนชาวปาเลสไตน์ที่อยู่ทางเหนือเดิมที่อพยพออกไปทางใต้นะครับก็กลับเข้าไปสู่ทางทิศเหนือของฉนวนกาซาอีกครั้งหนึ่งที่มีกลุ่มผู้คนชาวปาเลสไตน์จำนวนมากนะครับอพยพโดยการเดินเท้าและยานพาหนะบางส่วนนะครับเพื่อไปที่บ้านของพวกเขาที่อยู่ทางตอนเหนือนะครับหลังจากที่ตกลงหยุดยิงระหว่างฮามาสและกองทัพอิสราเอลเรียบร้อยแล้วนะครับชาวปาเลสไตน์ก็อพยพเคลื่อนที่ไปที่บ้านของพวกเขาเองนะครับพี่น้องก็ต้องรอดูจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไปชาติพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีว่าต่อไปขอบคุณมากครับ